คราวเงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ดี โอสีน้องมาขายตัวพ่อแม่อยู่
หลังๆอาจไม่ได้จับไมค์ขึ้นเวทีบ่อยนักเพราะรับทรัพย์ในฐานะพรีเซนเตอร์ซะมากกว่าครับแต่สิ่งที่ยิ่งยงยอดบัวงามยังทำเสมอก็คือภารกิจพัฒนาบ้านเกิดทั้งการสร้างอาชีพให้ชาวบ้านและสร้างพระนาคปรกที่วัดบ้านโคกโพนตำบลกันทรารมอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ เพราะไม่เคยลืมว่าอดีตเจ้าอาวาสเคยอุปการะเมตตาให้ที่อยู่ที่กินให้ความรู้จนเป็นยิ่งยงยอดบัวงามอย่างทุกวันนี้ ส่วนงานบุญอื่นๆถ้ามีเวลาก็ไม่เคยพลาดครับอย่างคุณพิมจ๋ายอดบัวงามที่พี่ยิ่งยงแต่งเพลงให้ก็เคยชวนไปทำบุญที่ทัณฑสถานเจ้าตัวก็ไม่ปฏิเสธส่งต่อความสุขให้ทั้งข้าวของทั้งเสียงเพลง
รู้สึกอะไรเปลี่ยนไปบ้างคะพี่
เปลี่ยนทุกอย่าง
แผนงานบุญมีแล้วแผนงานเพลงก็ต้องไม่พลาดครับรอฟังอัปเดตพร้อมกับย้อนวันวานเล่าชีวิตสมศรี1992 มีที่มาที่ไปยังไงที่สำคัญยุคนั้นดังจัดจนมีโคลนนิ่งยิ่งยงว่าแต่เรื่องเล่าสนุกๆจะเป็นยังไงบ้างเจอกันในสารพันลั่นทุ่งบางเขนวันนี้บ่าย 3 โมงตรง
บอกกับพี่